เรียบจักหน่อยเอามาละลายน้ำจักหน่อยใส่กระลวกเอา ยายเฒ่ากำลังหมกตอนในไก่อยู่ แซ่บพี่น้อง ยายเฒ่าหมก ตอนในไก่ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มันมาง่วงเงี้ยว มีทอดกระดูกหมูพร้อมอันนี้ทอดกระดูกหมู เรียบจักหน่อยเอามาละลายน้ำจักหน่อยใส่กระลวกเอา มีทอดกระดูกหมูพร้อมอันนี้ทอดกระดูกหมู
เออเฮ็ดสู่ลูกกินอยู่ระวัง
มือเหลือไม่ใช่สู้ลูกกินด้วยสารัง บกฮงพร้อมได้ค่ะ ต้มบกฮง อาหารอีสานบ้านเขา
มันเป็นยา
อยู่ในเมืองเนี่ยบอกคนนี้แต่ไม่จะซื้อเอา
ต้มมะละกอกินมันเป็นยาระบาย
บกฮงกระไรค่ะอยู่บ้านนะ บางคนเจ้าก็ออมใส่กบ ออมใส่กบก็แซ่บได้ค่ะเจ้าน้อยกะ บางคนเจ้าก็ออมใส่กบ ออมใส่กบก็แซ่บได้ค่ะเจ้าน้อยกะ
มะละกอต้ม
ตำคายกับปานนั่นเด้ พี่น้อง
มันเป็นยา
อยู่ในเมืองเนี่ยบอกคนนี้แต่ไม่จะซื้อเอา
ต้มมะละกอกินมันเป็นยาระบาย
บกคงกระไรค่ะอยู่บ้านนะลาละครับลวกดอกแค่
มะละกอ
ลวกดอกแค่ ฟงไปแล้วเอาออกมากินในตู้เย็นเอามีอยู่ เอาใส่ซองฟีดไว้ค่ะ ดอกแค่หง ไปย่ำแรง ย่ำเขาสมมากินเขาก็เอามาอ่อนนิ่มๆค่ะ กับขัวลาบปลาตอง มีทอดกระดูกหมูพร้อมอันนี้ทอดกระดูกหมู ไป ยายเราไปซื้อเอา มาด้วยค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใส่ ข้าวเหนียวนิ่มๆมัน ยายเฒ่ากำลังหมกตอนนี้ไก่อยู่ แซ่บพี่น้องเอาไหน อันนี้หมกปลาน้อยค่ะ หมกปลาหางแดงปลาซิวหางแดง หอมๆพี่น้อง อ่อนนิ่มๆค่ะ กับขัวลาบปลาตอง สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ ขัวลาบปลาตองค่ะขัวก็จะไปหาใส่กบ เรียบจักหน่อยเอามาละลายน้ำจักหน่อยใส่กระลวกเขา แต่ของยายขัวเป็นแผ่นได้ของยาย ของคนนี้จะสิขัวมุนเป็นมันมุน ว่าเป็นแผ่นของยาย อ่อนนิ่มๆค่ะ กับขัวลาบปลาตองเด้อพี่น้องเด้อ มันมางงเงี้ยว แล้วมากินก็หมักมาละ ก็จะไปหาใส่กบ ก็จะไปหาใส่กบ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ ขัวลาบปลาตองค่ะขัวมื้อเช้านี่ อันนี้หมกปลาน้อยค่ะ หมกปลาหางแดงปลาซิวหางแดง หอมๆพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเขาอ่ำเอ้ย เอามาละลวกแต่ว่ามันบ่อิ่ม มันหลายคน
โอ้โห สู้
โอ้โหอาหารการกินเขาก็เตรียมมาจากบ้านค่ะ
ต้นมะละกอ
เพราะว่าผักเขาก็อยู่บ้านเขาปลูกอยู่บ้านแต่ก็ย้ายขัวเป็นแผ่นได้ของยาย ของคนนี้จะสิขัวมุนเป็นมันมุน ว่าเป็นแผ่นของยาย
มะละกอต้ม
ตำขายกับปานนั่นดิ พี่น้อง โอ้โหอาหารการกินเขาก็เตรียมมาจากบ้านค่ะ
ต้มมะละกอ
เพราะว่าผักเขาก็อยู่บ้านเขาปลูกอยู่บ้านเขาไง อันนี้ หมกปลาน้อยค่ะ หมกปลาหางแดงปลาซิวหางแดง หอมๆพี่น้องแต่ละคำ แซ่บเด้อ ลองให้กินมึงเด้อ เจ้ามากินก็หมักมาละ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มันมางงเงี้ยว อาหารอีสานบ้านเขา ยายเฒ่ากำลังหมกตอนนี้ไก่อยู่ แซ่บพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกิน คนมักเบิ่งอันนี้เขาตึกสะดุ้งอยู่ฝายน้ำล้นเด้อ กินอ่างคนกัน บางคนเจ้าก็ออมใส่กบ ออมใส่กบก็แซ่บเด้อค่ะเจ้าน้อยก็ เดี๋ยวกินซ้อ กินอ่างเพิ่น
มะละกอ
ตำขายกับปานนั่นเด้ พี่น้อง ถ้าไปอีตู้หอมๆนะ ปลาซิวหางแดงตึกสะดุ้งถ้าเจ้าตึกสะดุ้ง อยู่ฝาแต่ของยายขัวเป็นแผ่นได้ของยาย ของคนที่เจ้าสิขัวมุนเป็นมันมุน ว่าเป็นแผ่นของยาย อาหารอีสานบ้านเขา พวกเห็นงานที่กรุงเทพ ที่ชลบุรีลูกสาวเห็นกินโอ้ยเป็นแซ่บเป็นอย่างเพิ่นมักเบิ่งเวลาแม่ สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ ขัวลาบปลาตองค่ะขัวมื้อเช้า มื้อไหนก็กินเยอะ เช้ามากินก็หมักมาละ มาลาแล้วกับลวกดอกแค
มะละกอ
ลวกดอกแค ฟงไปแล้วเอาออกมากินในตู้เย็นเอามีอยู่ พวกเห็นงานที่กรุงเทพ ที่ชลบุรีลูกสาวเห็นกินโอ้ยเป็นแซ่บเป็นอย่างเพิ่นมักเบิ่งเวลาแม่
เออให้ลูกกินลูกว่าง
มื้อนั้นไม่เฮ็ดสู้ลูกกินอยู่ศาลาง บักฮุ่งบักฮุ่งพร้อมเด้อค่ะ ต้มบักฮุ่ง สวัสดีค่ะพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะคะ มากินข้าวเช้านำกันเด้อมื้อนี้ ขัวลาบปลาตองค่ะขัวมื้อเช้า ก็เถาหมก ก็ในไก่
มันเป็นยา
อยู่ในเมืองเนี่ยบอกคนนี้แต่ไม่จะซื้อเอา
ต้มมะละกอกินมันเป็นยาระบาย
บกคงกระไรค่ะอยู่บ้านนะไป แล้วเราก็ซื้อเอา มาด้วยค่ะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเลย ข้าวเหนียวนิ่มๆมันอ่ำเออ เอามะละลวก อาหารอีสานบ้านเขา บางคนเจ้าก็ออมใส่กบ ออมใส่กบก็แซ่บเด้อค่ะเจ้าน้อยก็ เอาเด้อพี่น้องเด้อ มันมะม่วงเงี้ยว อ่ำเออ เอามะละลวก
เออให้สู้ลูกกินลูก